สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่หลัง pit เจ็ดแล้วนะครับ เป็น pit ของน้องปาร์คนะครับ พาทิตย์ชูประเทศในรุ่น เอส บี วัน นะครับ ก่อนลง qualify เนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ ตัวเวสล่านะครับ ตัวนี้เลย
เวลาตัว
อ่า
เอ็กซ์ เอ็กซ์ Racing ครับผม
เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ใช้ผ้าเบรกเวสล่าไปในสนามที่แล้ว
เอ่อผ้าเบรกค่อนข้างให้ความมั่นใจครับผมในการเบรกลึกๆเราสามารถให้เราทำเวลาได้ให้เรามีการบวกขึ้นไปได้ครับผมแล้วก็ความร้อนค่อนข้างน้อยครับผ้าเบรกไม่ไม่มีอาการเฟดไม่มีอาการอะไรเลยครับผม
อ๋อพูดง่ายๆนะครับว่าผ้าเบรกตัวนี้เป็นเกรด racing นะครับนำเข้าญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับความร้อนจัดๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิอย่างสนามที่แล้วเนี่ยอุณหภูมิค่อนข้างจะเย็นนะครับ เพราะฝนตกก็สามารถขับขี่ได้ โดยที่ไม่ต้อง warm up มากนะครับผ้าเบรกตัวนี้ แล้วเดี๋ยวจะมีการ qualify ในรอบกี่โมงครับ
รอบสี่โมงครับผมรอบสี่โมงครับผม
ช่วงนี้เวลาเป็นไงบ้างครับ
ช่วงนี้เมื่อซ้อมเช้าตอนซ้อมเช้าครับก็เวลาขี่อยู่สาม สามสิบเก้ากลางๆครับก็สนามนี้ตั้งเป้าไว้ว่าจะหาสามสิบแปดครับผมที่สามสิบแปดใช่
อ่า ยังไงก็มาช่วยกันเป็นกำลังใจนะครับ แล้วส่งแรงเชียร์กันได้นะครับ ปาร์คพาทิตย์ชุประเทศในหมายเลขรถอะไรครับอันนี้
หมายเลขรถเก้าสิบแปดครับผม
เก้าสิบแปด นะครับ อย่าลืมนะครับ แล้วก็อย่าลืมด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนแท้เปลี่ยนจริงนะครับสำหรับนักแข่งในรุ่น เอส บี วัน ความเร็วนี่สูงสุดขี่อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ทางตรง
สองร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
อ่าความเร็วขนาด สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรนะครับ ต่อชั่วโมงเนี่ยผ้าเบรกตัวนี้นะครับ ก็เอาอยู่นะครับ ยังไงฝากติดตามน้องปาร์คพาทิตย์ชุประเทศด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผ้าเบรกเวสล่าของเรา Make in Japan ในรุ่น เอ็กซ์ เอ็กซ์ อาร์ เจ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ เกรด Racing นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ คุณปาร์คพาทิตย์ชุประเทศมากนะครับ สวัสดีครับ